เรื่องที่คนซื้อเพชรอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องสีของเพชรซื้อเพชรไปเสร็จทุกคนก็เกิดข้อสงสัย เอ๊ะ ฉันซื้อเพชรมา ฉันจะได้สีเพชรตามที่คนขายเขาบอกหรือไม่ เอ๊ะแล้วมันดูยังไง ฉันส่องเพชรไปมันก็วิบวับวิบวับแยกสีกันไม่ออกเลย เดี๋ยวผมมีเคล็ดลับมาบอกให้ เรื่องสีของเพชรถ้าลงตัวเรือนไปแล้วปราบเซียนเลยนะจ๊ะ ก็คือไม่มีทางแยกออกเลยว่าสีจริงของเขาคืออะไรวิธีการดูสีเพชรที่แท้จริงของเขานั้นจะต้องดูตอนเป็นเพชรเปลือยๆหรือเพชรเป็น loose diamond ที่ยังไม่ได้ลงตัวเรือนเท่านั้น วิธีการดูเพชรนะครับไม่ยากนะครับ เราขอกระดาษโน้ตเข้ามาสักแผ่นหนึ่งแล้วพับกระดาษให้เป็นรูปมุมฉากแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็เอาเพชรเนี่ยคว่ำก้นเพชรลงนะครับ แล้วก็เอาไปส่องใต้แสงไฟสีขาวนะครับ หรือ daylight เราก็จะเห็นสีเพชรว่าเฮ้ยมันออกเป็นสีขาวไหมเหลืองไหมได้เลยด้วยสายตาของเราเอง แต่ถ้าคุณยังไม่ชัวร์พอ คุณจะต้องมีแม่สีมาเปรียบเทียบ เช่น คุณบอกคนขายเขาเลย ขอดูเพชรที่มีใบ cert จี ไอ เอ หน่อยซิอ่ะเอาเพชรน้ำร้อยมาวางนะครับและอีกเม็ดหนึ่งขอเอาเพชรน้ำเก้าห้ามาวาง ต้องเทียบสีกันดู คุณจะเห็นถึงความแตกต่างได้เลยว่า อ๋อ เพชรน้ำใสเป็นอย่างนี้ อ๋อ เพชรน้ำเหลืองมันเป็นแบบนี้นี่เอง แต่วิธีดูสีเพชรในตัวเรือนก็พอดูได้ แหวนวงนั้น เน้นย้ำว่าต้องเป็นเพชรที่ฝังแบบหนามเตย ก็คือเมื่อเราเอาแหวนเพชรไปส่องใต้ไฟนะ มองทางฝั่งก้นเพชรที่เขาเรียกว่า pavilion อาจจะพอเห็นสีจริงได้ แต่อย่านะ ห้ามไปมองหน้าเพชรอย่างเดียวหรือฝั่งหน้า table นะครับ เพราะความแวววาวของแสงเพชรนั้นมันจะกลบสีจริงออก นี่คือเคล็ดลับที่แนะนำให้